นะครับ บ้านชั้นเดียวนะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำครับผม ไปดูเบื้องหลังของศรีสะเกษสร้างบ้านกันครับ บ้านสวยงามครับ ไปดูเบื้องหลังของศรีสะเกษสร้างบ้าน
ครับผมครับมาเป็นการงานสร้างฝ้านี้ครับผมเป็นฝ้าผมบอกว่ารูปอะไรดีบอกไม่ถูกครับเป็นนี้ครับพุ่งๆแบบนี้ก็ลูกค้าได้ใส่ไฟประดับสองจุดนะครับเป็นฝ้าซ่อนไฟนะครับฝ้าซ่อนไฟเอาไว้ครับอันนี้อย่างสีอาจจะไม่ชัดนะครับยังไม่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับก็มีไฟประดับสองจุดนะครับผมใหญ่เป็นห้องนี้เลยครับด้านซ้ายมือผมนี่ครับเป็นห้องครัวครับตรงนี้คือห้องนอนขวามือเป็นห้องนอนสองห้องนะครับแล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงกลางนะคุณผู้ชมเรามาดูห้องครัวก่อนครับกินข้าวกันก่อนครับ นี่ครับ ลูกค้าเลือกใช้ประตูบานเลื่อนแบบนี้ครับเปิดออกไปครับผมเห็นครัวแบบนี้ครับ ครัวนี้ลูกตัว L นะผมเคาน์เตอร์นี้ลูก L นะคุณผู้ชม
เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำนะครับผม
อันนี้เบื้องครับเป็นเบื้องลายหินนะครับผมเอ่อดำติดขาวนะครับผม อันนี้เป็นบานคู่บานคู่ก็วางแก๊สแบบนี้ครับวางแก๊สคือสามารถเปิดออกเลื่อนเอา ถังแก๊สเข้าไปด้านในได้นะครับผม ลูกค้าเพิ่มงานเนี่ยเพิ่มงานเตาที่ฝังไว้แล้วครับผม แต่ในสัญญาเราก็จะมีอ่างล้างจานแบบนี้ให้ครับผม